มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง ลืมภาพจำเดิมๆที่ว่าอาหารไทยมีแค่ต้มยำกุ้งหรือผัดไทยไปได้เลย เพราะตอนนี้สาวไทยของเรากำลังสร้างตำนานบทใหม่ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก ล่าสุดมีหญิงไทยถึง สอง คนที่ไปคว้าแชมป์รายการทำอาหารที่ดังที่สุดในโลก อย่าง MasterChef ทั้งในอังกฤษและออสเตรเลีย ด้วยเมนูบ้านเกิดอย่างขันโตกและไส้อั่ว ยังไม่พอครับ ในยุโรปเหนือสาวไทยเราก็ก้าวขึ้นไปถึงระดับรองแชมป์และระดับกรรมการตัดสินที่ฝรั่งต้องก้มหัวให้ นี่ไม่ใช่เรื่องฟลุกนะครับ แต่เป็นเครื่องยืนยันว่ารสมือแม่และภูมิปัญญาอาหารเหนือของเรา คือของจริงที่เอาชนะลิ้นชาวตะวันตกได้ราบคาบ เบื้องหลังความสำเร็จนี้คืออะไร และมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าอาหารไทยในเวทีโลกยังไง เดี๋ยวคลิปนี้แอดคิมจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money and Economics Live ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจ อยู่กับผมแอดคิม วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องพลังวัฒนธรรมไทย หรือซอฟต์พาวเวอร์ภาคอาหารที่ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่มาเพื่อยึดครองหัวใจคนทั่วโลกครับ ช่วง หนึ่งถึงสอง ปีมานี้ ถ้าใครติดตามข่าววงการอาหารโลก จะเห็นกระแสที่น่าสนใจมากครับ คือการผงาดของอาหารไทยพื้นบ้าน โดยเฉพาะอาหารเหนือบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ เมื่อก่อนฝรั่งรู้จักแต่แกงเขียวหวาน แต่วันนี้เขารู้จักน้ำพริกหนุ่ม รู้จักลาบเหนือ จุดเปลี่ยนสำคัญมันเกิดจาก สี่ หญิงไทยที่ไปสร้างชื่อในรายการแข่งขันทำอาหารระดับโลก ซึ่งรายการพวกนี้โหดหินนะครับ ต้องไปแข่งกับฝรั่งเจ้าถิ่น วัตถุดิบก็หายาก แต่พวกเธอใช้ความเป็นไทยนี่แหละครับ งัดข้อจนชนะมาได้ วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึก สี่ กรณีศึกษาที่พิสูจน์ว่าอาหารไทยไม่ได้มีดีแค่ความเผ็ด แต่มีชั้นเชิงที่โลกต้องยอมรับครับ เริ่มที่คนแรกที่เป็นข่าวดังไปทั่วโลก คุณจริยาขัตติยะโส แชมป์มาสเตอร์เชฟอังกฤษปี สองพันยี่สิบสาม พี่น้องครับ รายการนี้คือต้นตำรับนะครับ กรรมการฝรั่งขึ้นชื่อว่าเนียบมาก แต่ในรอบชิงชนะเลิศ คุณจริยาตัดสินใจเสิร์ฟขันโตก อาหารเหนือบ้านเกิด เธอเสิร์ฟแกงฮังเลเนื้อวากิว น้ำพริกอ่อง ไส้อั่ว และข้าวเหนียว กรรมการฝรั่งทึ่งครับ ไม่ใช่แค่เพราะรสชาติที่ครบรส มีทั้งเปรี้ยว เค็ม เผ็ด หวานที่สมดุลกัน แต่เขาทึ่งในวัฒนธรรมการกินแบบล้อมวงกินข้าวครับ กรรมการบอกว่ามันไม่ใช่แค่อาหาร แต่มันคือการเฉลิมฉลอง คุณจริยาทำให้เห็นว่าอาหารไทยไม่ได้ขายแค่อร่อย แต่ขายความอบอุ่น และเธอก็คว้าแชมป์มาครองได้อย่างสมศักดิ์ศรีครับ ข้ามมาที่ฝั่งออสเตรเลียปี สองพันยี่สิบสี่ สดสดร้อนร้อนๆ น้องแนทไทยพันธ์ บาริสต้าสาวไทยออสเตรเลียนคนนี้มาในสไตล์คนรุ่นใหม่ครับ เธอเข้าใจทั้งลิ้นฝรั่งและลิ้นไทย โจทย์คือไข่ต้มหุ้มเนื้อทอด หรือ Scotch egg ซึ่งปกติเป็นอาหารฝรั่งจ๋าๆนะครับ แต่น้องแนทเธอเอาไส้อั่วมาหุ้มไข่ เสิร์ฟพร้อมน้ำพริกหนุ่ม โอ้โห กรรมการกัดเข้าไปเจอสมุนไพรไทยระเบิดในปาก ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้ง มันคือการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบ กรรมการชมเปราะว่านี่คือเมนูไข่ที่รสชาติดีที่สุดเท่าที่เคยชิมมา น้องแนทคว้าแชมป์มาสเตอร์เชฟออสเตรเลียไปครอง พิสูจน์ว่าอาหารไทยปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมอื่นได้ดีเยี่ยม
ขยับไปที่สวีเดน คุณวิชุดาพรชัยแสง เธอคว้ารองแชมป์มาสเตอร์เชฟสวีเดนปี สองพันสิบเก้า แม้จะไม่ได้ที่หนึ่ง แต่เธอคือขวัญใจมหาชนครับ ในดินแดนที่หนาวเย็นและกินรสจืด เธอเอาพริกแห้ง ปลาร้ากะปิไปสู้ เธอทำเมนูอย่างลาบหรือยำให้ฝรั่งกิน ตอนแรกคนกลัวว่าจะเผ็ดไปไหม แต่พอได้ลอง กรรมการและคนดูทางบ้านหลงรักครับ เขาบอกว่ามันเป็นรสชาติที่ตื่นตัว กินแล้วมีแรง เธอทำให้คนสวีเดนเปิดใจยอมรับรสชาติที่แท้จริง รสต้นตำรับของไทย ว่าไม่ต้องปรับลดความเผ็ดก็อร่อยได้ครับ และคนสุดท้าย คนนี้คือระดับบอสครับ เชฟแดกแห่งเดนมาร์ก เธอไม่ได้ไปแข่งในฐานะผู้สมัครนะครับ แต่เธอได้รับเชิญไปเป็นกรรมการตัดสิน ในรายการ MasterChef เดนมาร์ก และเธอเป็นหัวหน้าเชฟร้านอาหารไทยที่ได้ดาวมิชลินมาอย่างยาวนาน นี่คือการยอมรับขั้นสูงสุดครับ คือให้คนไทยเป็นคนกำหนดมาตรฐานความอร่อยในยุโรป เชฟแดกพิสูจน์แล้วว่า อาหารไทยสามารถยกระดับเป็นอาหารหรูระดับภัตตาคารที่ประณีตได้ ไม่แพ้อาหารฝรั่งเศสครับ จากปรากฏการณ์นี้ผมขอวิเคราะห์ว่าทำไมอยู่ดีๆ อาหารเหนืออย่างไส้อั่ว แกงฮังเล ถึงชนะใจกรรมการคำตอบคือ ความซับซ้อนของเครื่องเทศครับ อาหารฝรั่ง รสชาติมักจะตรงไปตรงมา เค็มก็เค็ม มันก็มัน แต่อาหารเหนือไทยมีเครื่องเทศนับสิบชนิด มะแขว่น ดีปลี พริกแห้ง ข่า ตะไคร้ มันให้กลิ่นหอมและรสชาติที่มีมิติลึกซึ้ง ฝรั่งเขากินแล้วเขาว้าวครับ เพราะมันเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้ในอาหารบ้านเขา นี่คือจุดแข็งของไทยที่ เอ ไอ หรือเครื่องจักรก็เลียนแบบรสมือคนไทยไม่ได้ครับ สิ่งที่ทั้งสี่ท่านนี้ทำเหมือนกัน และเป็นบทเรียนให้นักธุรกิจไทยคือ การขายเรื่องราวครับ คุณจริยาไม่ได้แค่เสิร์ฟแกงฮังเล แต่เธอเล่าเรื่องคุณปู่ เล่าเรื่องความอบอุ่นของครอบครัวไทย น้องแนทเล่าเรื่องการผสมผสานสองวัฒนธรรม ฝรั่งเขาไม่ได้ซื้อแค่อาหารครับ เขาซื้อความรู้สึก ถ้าเราขายแค่แกงถุง มันก็ได้ราคาแกงถุง แต่ถ้าเราขายตำนาน ขายความผูกพัน จากแกงถุงละ ห้าสิบ บาท มันจะกลายเป็นจานละ ห้าร้อย หรือ ห้าพัน บาทได้ทันที อาหารไทยมีจุดแข็งตรงนี้ครับ อาหารเรามีเรื่องเล่า มีที่มาที่ไป ถ้ารู้จักเล่ารวยครับ ความสำเร็จของพวกเธอไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวนะครับ แต่มันส่งผลถึงเกษตรกรไทยด้วย พอเมนูพวกนี้ดัง ฝรั่งอยากทำกินบ้าง ร้านอาหารไทยในต่างแดนขายดีขึ้น สิ่งที่ตามมาคือการส่งออกวัตถุดิบครับ พริกแห้ง มะแขว่นกะปิ น้ำปลาร้า จะถูกส่งออกไปขายทั่วโลกมากขึ้น นี่คือการทูตผ่านอาหารที่รัฐบาลไม่ต้องจ้างใคร แต่ใช้รสชาติเป็นตัวเปิดทางสินค้าเกษตรไทยสู่ตลาดโลก
วิเคราะห์ลึกไปอีกนิด โดยเฉพาะน้องแนทออสเตรเลียหรือเชฟแดกเดนมาร์ก พวกเธอโตในต่างประเทศ แต่มีเลือดไทย นี่คืออาวุธลับครับ พวกเธอรู้ว่าฝรั่งชอบอะไร และรู้ว่าของดีเมืองไทยคืออะไร เธอเลยสามารถจับสองอย่างนี้มาเจอกันได้อย่างลงตัวไม่ขัดเขิน อย่างเมนูไส้อั่วหุ้มไข่เนี่ยอัจฉริยะมาก เอาความเป็นไทยไปซ่อนในหน้าตาอาหารฝรั่งทำให้ฝรั่งกล้ากิน พอได้กินแล้วติดใจ เด็กรุ่นใหม่ไทยที่อยู่เมืองนอก คือสมบัติของชาติครับ เพราะเขาคือสะพานเชื่อมวัฒนธรรมที่ดีที่สุด สิ่งที่พวกเธอทำคือการเปลี่ยนภาพลักษณ์อาหารไทยครับ เมื่อก่อนฝรั่งมองอาหารไทยเป็นของถูก กินข้างทาง แต่พวกเธอเอาหมูปิ้ง เอาข้าวซอย มาจัดจานใหม่ให้สวยงามเหมือนอาหารฝรั่งเศส ใช้วัตถุดิบเกรด เอ แต่รสชาติจัดจ้านแบบเดิม มันทำให้ราคาและการยอมรับของโลกเปลี่ยนไป ตอนนี้อาหารไทยในลอนดอน หรือโกเปนเฮเกนเป็นอาหารหรูนะครับ คนดังๆต้องจองคิวทาน นี่คือการเพิ่มมูลค่าที่คนไทยทุกคนควรภูมิใจ และเรียนรู้ที่จะทำตามครับ สุดท้ายในยุคที่คนทั่วโลกหันมาดูแลสุขภาพ อาหารไทยตอบโจทย์ที่สุดครับ เครื่องเทศที่เราใส่ ขิง ข่า ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง ล้วนเป็นสมุนไพรทั้งนั้น ฝรั่งเริ่มรู้แล้วว่า กินต้มยำกุ้งช่วยแก้หวัดได้ กินเมี่ยงคำช่วยย่อย กินสมุนไพรไทยแล้วดี พวกเธอไม่ได้ขายแค่อร่อย แต่ขายสุขภาพครับ อาหารไทยคืออาหารที่เป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลก นี่คือจุดขายใหม่ที่จะทำให้เรากินยาวๆในตลาดโลก เพราะใครๆก็อยากแข็งแรงครับ เรื่องนี้สอนอะไรเรา สอนให้รู้ว่าของดีไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นครับ เราไม่ต้องทำสเต็กให้เหมือนฝรั่งเพื่อจะชนะเขา แต่เราแค่ทำอาหารบ้านเราให้ดีที่สุด นำเสนออย่างมั่นใจ และใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป แค่นี้โลกก็ยอมรับแล้วครับ ความสำเร็จของจริยา แนท วิชุดาพร และเชฟแดก คือใบเบิกทางที่ยิ่งใหญ่ หน้าที่ของพวกเราคือสานต่อและรักษามาตรฐานนี้ไว้ ภูมิใจนะครับ ที่เราเกิดมาบนแผ่นดินที่มีรสมือที่ใครก็ก๊อปปี้ไม่ได้ สรุปนะครับ สี่หญิงไทยผู้สร้างชื่อในครัวโลกได้พิสูจน์ความจริง สี่ ข้อ หนึ่ง. วัฒนธรรมชนะเลิศ การกินแบบล้อมวงหรือขันโตก ชนะใจกรรมการอังกฤษด้วยความอบอุ่น
สอง ความคิดสร้างสรรค์ การนำวัตถุดิบไทยไปปรับใช้กับเมนูฝรั่งคือกุญแจสู่ความสำเร็จ สาม การยอมรับระดับโลก คนไทยก้าวไปถึงระดับเป็นกรรมการตัดสิน และได้ดาวมิชลิน สี่ โอกาสทางเศรษฐกิจ ความสำเร็จนี้เปิดประตูสู่การส่งออกวัตถุดิบและการท่องเที่ยว และที่สำคัญที่สุด มันพิสูจน์ว่า วัฒนธรรมไทยมีค่ามหาศาลเมื่ออยู่ในมือคนที่รู้คุณค่าครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม และถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลสำคัญในโลกอนาคต กดสมัครห้องเรียนนักลงทุน ที่จะมีข้อมูลจาก research หลักแสนมาเล่าให้ฟัง ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at kim property life ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ